อะไรนะ คุณลูกจะให้คนมาตรวจสินค้า ไงดีวะเนี่ย
ป้ามีเบาะแสเรื่องค้ามนุษย์เหรอคะ
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
อยากมาม่าก็มาม่าดิ
อยากมาม่าก็มาม่าดิ อยากมาม่าก็มาม่าดิ อยากมาม่าก็มาม่าดิ
เพราะทุกเรื่องของแมวคือเรื่องใหญ่ เบลลอตต้าอาหารแมวจากผู้ผลิตคุณภาพระดับ World Class ไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย เลือกประโยชน์บิ๊กเบิ้มให้บิ๊กบอสที่บ้าน เลือกเบลลอตต้าอาหารเปียกซองหูแมว
หลายอาชีพอาจหายไป แล้วลูกเราล่ะ
เลือก เอส ยี่สิบหก Gold ที่มีสฟิงโกไมอีลิน สูตรที่เหนือกว่าเดิม
ผมเป็นไก่ทำอวกาศ
เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro C โฉมใหม่
ขอฉันเคลียร์ตัวเองก่อนได้ไหม
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน